สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเอาตัวของน้องนะครับ น้องผมทองนะครับไม่ใช่ผมทองผมบัวนะครับ ซากุระมิกุนะครับไปลุย PVP นะครับก็ เกียร์ของสายนี้นะครับผมหาไม่ค่อยได้นะครับสำหรับช่องกลางนะครับ ก็จะไปลุย PVP นะครับแต่ว่าตัวน้องนะครับ ปล่อยตัวแค่2วินะครับแต่ว่ามี buff ด้วยนะครับ buff เดือนนี้นะครับ ได้เพิ่มอีก 30% นะครับเป็น ระยะปล่อยตัวของ Ranger นะครับ ก็มาดูความสามารถคร่าวๆของน้องก่อนนะครับความสามารถแรกก็เป็น barrier นะครับแต่ว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับก็คือเป็น barrier 4วินะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับแต่ว่า skill นี้คือ มัน buff หน้าป้อมนะครับทำให้สามารถใช้ได้ง่ายมากนะครับเป็นการ buff เพื่อนร่วมทีมนะครับทำให้เพื่อน สามารถปล่อย skill ได้นะครับ ในช่วงแรกนะครับจะทำให้ทีมดีมากนะครับสำหรับ combo นี้นะครับ สำหรับ skill ที่2นะครับเป็นการทำ damage แล้วก็เปลี่ยนศัตรูนะครับ ให้กลายเป็นโน้ตเสียงนะครับก็ทำได้7วินะครับก็ถือว่าดีนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นร่างโคลนนะครับ ส่วนตัวที่อยากจะให้มันออกมันไม่ออกนะครับก็ใช้อันไหนไปก็ได้นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวเลือกไม่ค่อยซีเรียสมาก ก็วันนี้จะเอาไปลุย PVP นะครับอยากจะรู้ว่าน้องจะติด ดีขนาดไหนนะครับ ก็ช่วงแรกนะครับก็จะดูนะครับระดับ PVP ที่จะทำวันนี้ก็จะเป็นแพท1นะครับ ต้องดูนะครับ ไปเลยนะครับ เอามาเป็นทีมหนึ่งนะครับ ก็จะเอาน้องมาเทสดูนะครับว่าน้องจะ แม่นขนาดไหนนะครับนี่นะครับ ปล่อยตัวเร็วมากนะครับ ใส่ริวโกนะครับอัตราโดนแน่นอนนะครับอยากจะรู้ว่าจะติดดีแค่ไหนนะครับ ลองปล่อยมาเยอะๆดูนะครับ ก็เพื่อนช่วยหน่อยนะครับ จะใช้แค่ตัวน้องเหมือนจะไม่ไหวนะครับ น้องจะ ตายง่ายมากนะครับขอเปลี่ยนเกียร์หน่อย ยังไงก็เลือดน้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า หลบต้านเพิ่มนะครับ ทีมนี้อาจจะสบายหน่อย ก็โดนโถมมาเราก็จำเป็นนะครับ ใครจะติด skill น้องบ้างนะครับ น้อง buff ดีนะครับ buff ดีมากๆแต่ว่าการเปลี่ยนเป็นตัวโน้ตติดนะครับติดนะครับมีตัวติดนะครับ ใกล้ๆป้อมนะครับมีตัวติด ในระดับแพทน้องใช้ได้นะครับ ยืนได้ใช้ได้ แต่ว่า ผมเอาทีมที่มันเป็นสายอัญเชิญมาเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ จะค่อยๆเล่นดูนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะติดดีแค่ไหนนะครับ เอาเอเลนได้ไหม เหมือน skill มัน ติดน้อยไปหน่อยนะครับ อีกทีมหนึ่งนะครับ เจอน้องพอดีนะครับเจอน้องซากุระพอดี อาจจะตึงก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องเล่นระดับนี้ไปก่อน อาจจะเอาทีมหนึ่งมาช่วยหน่อย รู้ว่าน้อง skill ไปนะครับมันจะ ติดได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ตัวน้องยืนไม่ได้ไกลมากนะครับ น่าจะ300กว่าๆนะครับ buff ดีนะครับ skill ก็ใช้ได้นะครับ skill ใช้ได้ เดี๋ยวจะไป test นะครับสำหรับความสามารถของน้องดูนะครับ ก็ทดสอบนะครับสำหรับตัวน้องนะครับ damage จะเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูตรง damage ด้วยนะครับ นี่ครับ buff หน้าป้อมนะครับ ดีมากๆนะครับดูนะครับบอสจะแตกถึงครึ่งหลอดไหมเพราะว่ามีอัปเกรดธาตุนะครับ ได้ประมาณ 30-35% นะครับ damage ไม่หนักมากนะครับ แต่ว่าเป็นอัปเกรดธาตุมันก็ เจอแบบนี้นะครับ โดนอัปเกรดธาตุนะครับมันก็ หนักอยู่นะครับ นี่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับ ถ้าใส่อาวุธใส่ทุกอย่างไปนะครับเหมือนตัวน้องใช้ได้นะครับ skill ที่ใช้งานดีก็ตรงนี้นะครับ skill แรกนะครับ skill ที่2พอทำ damage ได้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนศัตรูนะครับ เปลี่ยนศัตรูมันก็ติดนะครับแต่ว่า มัน ยังไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่นะครับเหมือนระยะของน้องนะครับมันจะยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ระยะโจมตีนะครับ ได้แค่310 310นะครับบวกวงสเปซกว้างนะครับ เหมือน skill นะครับถ้าเป็น damage น้องทำได้นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนธาตุของศัตรูนะครับเปลี่ยนให้ศัตรูกลายเป็นตัวโน้ตนะ เหมือนจะติดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเอามา test เป็นตัวนะครับมันติดแต่ว่าเวลา PVP จริงนะครับ ใน PVP มัน buff มันเยอะนะครับก็ทำให้ ดูไม่ออกนะครับว่ามัน buff ขนาดไหนแล้วโอกาสที่น้องจะติดมันจะมีขนาดไหนนะครับ มันคำนวณลำบากนะครับก็ ถ้าว่าใช้งานดีไหมใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่า มันจะเก่งไหม ก็เก่งระดับ ประมาณ เกรด B บวกหรือว่าเกรด A นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ระดับ S นะครับไม่ใช่ตัวระดับเมตานะครับแต่ว่า น้องก็ใช้งานได้นะครับเป็น ธาตุไฟที่ใช้งานได้ดีนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอามานะครับเดี๋ยวผม ก็น่าจะทำเป็น9ดาวแม็กนะครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับอาจจะรอนานนิดหน่อยนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำแม็กไว้นะครับตัวนี้ก็จะเอา ไว้เป็นนะครับตัว ฟาร์มนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับแบบตัวแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิว น้องซากุระมิกุนะครับร่าง9ดาวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปลุย PVP ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ